ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ไปเรียนรู้วิธีการปิดโปรแกรมนะครับ วิธีการปิดโปรแกรมแบบใหม่นะครับ โดยการกดที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ keyword ที่เราจะใช้ในการปิดโปรแกรมนะครับบนแป้นคีย์บอร์ดก็จะมีปุ่ม CTRL นะครับหรือว่าปุ่ม Control แล้วก็ ปุ่ม Windows นะครับแล้วก็ปุ่ม D นะครับเป็นการปิดโปรแกรมทุกโปรแกรมภายใน 5 วินาทีนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับเราปกติเราจะปิดโปรแกรมแบบ กดที่ปุ่ม Close ใช่ไหมครับปุ่ม Close ตรงมุมด้านขวา ของ Windows นะครับหรือว่าของโปรแกรมทุกโปรแกรมเมื่อเราเปิดมา ตัวอย่างนะครับผมจะเปิด รันทุกโปรแกรมไว้ นะครับ ตัวไหนอีกเนาะ manual ผมเปิดหน้า Internet Explorer ไว้ นะครับ ทีนี้เวลาผมจะปิดโปรแกรม นะครับ เอาไหนละ นะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตที่บาร์ด้านล่างมีทุกโปรแกรมกำลังรันอยู่นะครับกำลังเปิดอยู่ทุกโปรแกรมเลยนะครับทีนี้เวลาเราปิดปกติใช่ไหมครับเพื่อนๆก็จะทำการแค่กดปุ่ม close ที่มุมขวาใช่ไหมครับทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆปิดทุกโปรแกรมเลยนะครับ ทำยังไงนะครับ อันดับแรกผมยุบไปก่อน มาดูด้านล่างนะครับเพื่อนๆจะเห็นโปรแกรมที่เปิดหรือว่าหน้า Windows ที่เปิดอยู่ ในจอคอมของผมเนี่ย มีอยู่ 4-5 โปรแกรมใช่ไหมครับ ปกติถ้าเพื่อนๆทำงานก็จะไล่ปิดทีละโปรแกรมใช่ไหมครับ บางคนอาจจะใช้เทคนิคคลิกขวา แล้วเลือก close window นะครับแต่ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆปิดแบบใหม่ก็คือกดปุ่มบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ปุ่มที่ใช้กดบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ มีชื่อว่าปุ่มอะไรบ้างนะครับปุ่มแรกนะครับคือปุ่ม C T R L บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับตรงมุมด้านล่างสุดนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ปุ่มที่2ที่เพื่อนๆจะต้องกดพร้อมกันนะครับก็คือปุ่ม Windows ครับ ปุ่ม Windows นะครับ ปุ่มที่เป็นรูปคล้ายๆสัญลักษณ์ของ Windows หน้าต่างบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ แถวเดียวกับปุ่ม Control นั่นแหละนะครับ ปุ่มที่3นะครับที่เพื่อนๆจะต้องกดนะครับพร้อมๆกันก็คือปุ่ม ปุ่ม D นะครับ ปุ่ม D บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Windows แล้วก็กดปุ่ม D สังเกตนะครับ ถ้าเกิดกดปุ่ม D เสร็จปุ๊บ โปรแกรมที่เปิดด้านล่างนี่ก็จะหายไปหมดพร้อมกันในพริบตาเลยนะครับ กดครับ ทุกโปรแกรมจะถูกปิดเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ ฝาก เป็นเทคนิคเป็นทริคเล็กๆ ในการใช้ Windows 10 นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ